ไม่ได้เจ็บแค่คนเดียวอัปเดตอาการเพียวอัจฉราพรบีมพิมพิชยาหลังบาดเจ็บเกมเดือดกับอิตาลีก่อนพ่ายไปอย่างน่าเสียดายอัปเดตอาการเพียวอัจฉราพรบีมพิมพิชยาหลังบาดเจ็บเกมเดือดกับอิตาลี น่าเสียดายไปแค่นิดเดียวจริงๆสำหรับวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 นัดแรก ที่สาวไทยทุ่มกันอย่างสุดตัวตกสนั่นกับวอลเลย์บอลทีมชาติอิตาลีกระทั่งสามารถแบ่งแต้มสาวอิตาลีมาได้1แต้มแต่รูปเกมในการแข่งขันสาวไทยมีโอกาสชนะด้วยซ้ำเนื่องจากการเล่นที่สูสีแต่ดันโชคร้ายที่มีผู้เล่นไทยได้รับบาดเจ็บจนต้องพาตัวออกจากสนามวอลเลย์บอลไทยแพ้ให้กับแชมป์เก่าอิตาลีไป 2-3 เซต 26-24 17-25 29-27 28-30 และ 11-15 ทว่าในช่วงปลายเซตที่ 4 ซึ่งแต้มสาวไทยกำลังสูสีอย่างมากที่ 25-25 ก่อนที่เพียวอัจฉราพรคงยศจะบินมาทำแต้มที่ 26 ให้ไทยขึ้นแท่นรอปิดเกม ทว่าเพียวดันเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นที่ขาขวาเบื้องต้นเพื่อนๆจะทำการยืดกล้ามเนื้อให้เพียวเพราะคิดว่าแต่เกิดอาการตะคริว แต่ด้วยสีหน้าและอาการที่เพียวแสดงออกทำให้ต้องเรียกแพทย์สนามเข้ามาดูแล ก่อนที่เพียวจะแจ้งอาการไปจากนั้นทางทีมแพทย์จึงได้ส่งวีลแชร์มารับตัวเพียวออกจากสนาม ท่ามกลางเสียงปรบมือของแฟนๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดไอซอนสวรรค์ผู้วิจิตรอดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยปัจจุบันเป็นพิธีกรรายการข่าวทางช่อง 7 HD ได้เดินทางเกาะติดการทำข่าววอลเลย์บอลหญิงไทยที่ตุรกี ได้โพสต์เฟซบุ๊กรายงานว่าเจอน้องหมีเพียวอัจฉราพรน้องบอกเป็นตะคริวไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ส่วนน้องบีมพิมพิชยากกรำก็เป็นตะคริวอากาศเย็นฝนตก อย่างไรก็ตามนัดต่อไปไทยจะพบกับอันดับ 14 ของโลกในวันพฤหัสบดีที่วันที่ 1 มิถุนายน 66 เวลา 18 นาฬิกา แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 7 HD จะถ่ายทอดสดทุกแมตช์ที่สาวไทยลงทำการแข่งขัน ทั้งทีวีปกติและออนไลน์ส่วนบักอาบู .tv จะถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกทุกคู่